ก่อนรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง KKH Channel นะ วันนี้เลยนะครับเราจะมาจัดทีม นักเตะตัวฟรีเน้นว่าตัวฟรีย้ำว่าตัวฟรีนะครับผมไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรเลยนะครับผมฟรีทั้งนั้นเลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับก็คือนักเตะกิจกรรมล่าสุดเลยก็คือกิจกรรม Retro Star นะครับผมก็ผมจัดทีมเรียบร้อยแล้วแหละทั้งหมดเลยนะครับ ก็มีตัว Retro Star ทุกตัวนะครับไม่มีตัวกิจกรรมอื่นปนเลยนะครับ ไม่ว่าแม้กระทั่งตัวสำรองก็เป็นเหมือนกันนะครับผม ก็ทีมประมาณนี้คือเล่นในแผนของ 4-1-2-1-2Y นะ เพราะว่านักเตะค่อนข้างจะตรงตำแหน่งเยอะนะครับผม ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็จะเป็นเนี่ยครับ โคสติกแล้วก็โดอันแล้วก็ตประตูเราก็ได้ฟรีกันเยอะได้ทุกตัวได้ทุกคนด้วยแหละ ถ้าจำไม่ผิดหรือว่า ถ้าเดาไม่ผิดนะก็จะได้ทุกคนเลยครับสำหรับโคเบลตัวนี้นะครับส่วนตัวอื่นผมไม่รู้จักสักตัวเลยนะครับเอาตัว ไม่รู้จักเลยนะครับผมมีตัวรู้สึกว่ามีตัวตำนานตัวเนี้ยมาแค่นั้นแหละครับที่เป็นตัวน่าจะดูดี หน่อยๆสำหรับกองหน้านะ ที่ได้มาแล้วก็ ที่จับได้ก็จะมีเนี่ยครับ OR นะครับอีนากิวิลเลียมนะครับที่ได้มานะครับผม ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ว่าตอนนั้นผม train ไงผมไม่อยากเอาไปเล่นเป็นตัวจริง แล้วก็ไม่ train ด้วยนะครับสำหรับนักเตะที่เอามาเล่นนี่นะไม่ train ด้วยนะครับ ก็คือเอามาเล่นขำๆแหละ มาคั่นเวลาคลิปก่อนนะครับสารภาพเลยนะครับ ไม่รู้จะลงคลิปอะไร จะรีวิวตัวไหนก็ ช่องอื่นเขามีรีวิวกันหมดแล้วไง แล้วก็แนะนำนักเตะก็มีแนะนำกันหมดแล้วไง ผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาลงนะครับ ก็ มาเล่นแบบ ชิวๆแล้วกันนะครับสำหรับ นักเตะพวกนี้นะครับผม จะซื้อตัว112 111ขึ้นก็แพงไง ตังค์ไม่พอ ทุกคนก็เห็นเงินผมนะครับเหลือแค่200กว่าล้าน นะครับผมเพราะว่าผมเอาไปลงทีมหลักเยอะ นะครับทีมหลักผมก็ประมาณนี้ครับ138แล้ว เนี่ยครับทีมหลักก็มีประมาณนี้ ก็มีวางแผนก็คือจะเปลี่ยนไอ โอเวอร์รอนนี่อยู่ นะครับผมก็จะเป็นอาจจะเป็นเมสซี่นะครับ ขายตัวอื่นๆทิ้ง แล้วก็ซื้อเมสซี่มา เห็นไหมตัวฟรีผมยังใช้เลยวันไดยังใช้เลยนะครับ เพราะว่าไม่มีตัวมาเปลี่ยนนะครับผม ก็หาตัวมาเปลี่ยนอยู่ตอนนี้คือ ทีมมันค่อนข้างจะเริ่มเละเทะแล้วนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปชมกันที่แมตช์จัดอันดับกันเลยดีกว่านะครับผม มาดูกันที่แมตช์จัดอันดับกันนะครับ ก็มาลองทีมสายฟรีนะครับ ตัวนี้คือไม่ได้ซื้อเลยสักตัวนะครับ ก็มาเล่น เป็น อีเวนต์ Retro Star นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีตัวอื่นผสมเลยสักตัวแล้วไม่ train ด้วยนะครับขี้เกียจ train นะครับ ก็จับมาเล่นดูว่าจะเล่นได้ประมาณไหนนะ เดี๋ยวเราลองไปเล่นกัน นะครับผม ก็มาที่กองหลัง เอาตรงในเนี้ยรู้จักแค่ไม่กี่ตัวนะครับ รู้จักแค่ตัวเนี้ยโดอัน โคสติก แล้วก็มีตัวไหนอีกวะ ไม่มีแล้ว แค่นี้แหละครับ รู้จักแค่นี้จริงๆ ก็ลองเอามาเล่นดูว่าจะเล่นได้ประมาณไหนนะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่า <laughs> จะดีไหมหรือว่ายังไงนะครับ ก็มีบางตัวนะที่ค่อนข้างน่าสนใจก็คือจะมีโคสติกนะ แต่ว่าโดอันนี้ในเรื่องของ stamina มันอาจจะนิดเป็นนิดนึงนะครับ ถ้าแบบ เยอะกว่านี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะสำหรับ ตัว RB แล้วก็ OVR ER OVR มันน้อยด้วยนะครับสำหรับ โดอันนะครับ ก็เป็นข้อเสียของมันเหมือนกัน แต่ว่ามันก็เก่งแหละ แค่ร่างแบบเคยมีร่างแบบร่าง T อะไร T O T Y U T O T Y Ultimate ตัว Ultimate ครับ มันก็เก่งเหมือนกันนะ ยิงแล้วลูกนี้เรียบร้อยใครวะเนี่ยโรเบอร์โตนี่เหรอ ใช่ปะอ่านแบบนี้ใช่ไหม แต่ไป1เม็ดนะครับ นี่ไม่ได้ train เลยนะครับ ก็เล่นตามเทคนิคปกติ นะครับผมก็เล่นเคาะเคาะเรื่อยๆ ส่งไปส่งมามีช่องก็ยิง นะครับผม ผมเคยบอกไปแล้วว่าในเรื่องของนักเตะเนี่ย มันก็แบบไม่ได้ ดีทุกตัวหรอกครับ มันก็มีตัวแบบ พอเล่นได้แหละ มันอยู่ที่คนเล่นมากกว่านะครับ นักเตะมันดีหมดแหละครับทุกคน แต่ว่าถ้าเป็นตัว OVR สูงๆเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของ ค่า stat ไง มันอาจจะดูดีหน่อยนะครับ ถ้าเป็น OVR น้อยมันก็สู้เขาไม่ได้อะ ยิ่งเจอ rank สูงๆเนี่ย OVR น้อยนี่สู้เขาไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปครับ มีโคเบลอีกตัวหนึ่งนะครับผม มีโคเบลอีกตัวหนึ่งที่เป็นโปรครับ อันนี้เป็นร่างแบบ109เนาะ ถ้าเป็น110ก็เก่งไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เขายังใช้เมสซี่ร่างนี้อยู่หรอ109เมสซี่109 CM นะตำแหน่ง TOTY ครับ ก็เป็นอีเวนต์เก่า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 แล้วแหละ เก่าเลยอ่ะ แต่เราเล่นนี่เล่นอีเวนต์ใหม่ไง เราใหม่กว่า แต่ค่าพลังเราสู้เขาไม่ได้นะ OVR แค่ร้อยเท่าไหร่เอง129เองอะ ยิงลูกนี้ไม่ได้ ตัดไปตัดไปไม่เป็นไร มันก็อาจจะช้าหน่อยนะคนอ่าน แล้วก็หมดเร็วด้วยนะ ดูจาก stat ต่างๆที่ต้นคลิปนะครับ ในเรื่องของ ความอึดอาจจะไม่ค่อยมีเลยนะ พวกตัวพวกนี้ ความอึดน้อยน้อยเหลือเกิน เอ้า ฟาวอีก โดนเตะทีเดียวร่วงเลย ใครวะนะ เอ้า เน็ตไม่เสถียรของเราหรือของเขา ของเขาใช่ไหม อาตาโคเบล โคเบล อย่าประมาทโคเบลของผมนะครับ ทันไหม ทันไหม โอ้โห หมดเวลาซะก่อน ไม่งั้นเป็นประตูอีกหนึ่งประตูแล้วนะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็เล่นไปชิวๆนะครับ เอาตรงๆคือไม่มีคิดคอนเทนต์ไม่ออกแล้ว ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาลง <laughs> ก็เอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ผมเล่นแบบ แก้เซ็งไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ ล้ำหน้า ผมไม่ได้เปิดเสียงนะ เพราะว่าเคยเอาลงไปแล้ว แต่ว่ามันมีลิขสิทธิ์ของเสียงของฟีฟ่าไง ก็เลยต้องปิดเสียงไว้นะครับ ในเรื่องของ เสียงพากย์ด้วย แล้วก็เสียง ของอีเวนต์อะ เขาเรียกว่าเสียงอะไร เสียง กิจกรรมอะไรต่างเนี่ย เสียงในเกมอะครับ มันเป็นเสียงลิขสิทธิ์ ถ้าลงก็มีลิขสิทธิ์อย่างเงี้ย ก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับ คืนมาที่ ใครเนี่ย บัตเก็ต บุตเก็ต อะไรไม่รู้อะ ในนี้มีตัวตำนานเลยนะ เป็นตำแหน่ง ST นะครับ ก็ตรงนี้ ตัว ST ตัวเนี้ยมันช้าหน่อยนะ เพราะว่าผมดูสเตตก่อนที่เมื่อกี้ครับ ก่อนเราเล่นแมตช์อีเวนต์อะ มันช้าไปนิดนึงนะครับ ความเร็วมันอาจจะแบบสู้กองหลังเร็วๆไม่ได้นะ สำหรับไอตัวเนี้ย ใช้สกิลไปก่อน ยิง ยิง วาบ เรียบร้อย สวยๆ ตัวโบ อะไรเนี่ย โรเบอร์โตนี่เนี่ย ยิงไป2เม็ดแล้วนะ ตอนก่อนหน้านั้นก็อีก1เม็ด แล้วก็ตรงนี้อีก1เม็ด โอ้ เขาเปลี่ยนเอาฮาแลนด์มาเลยนะ ผมจะสู้ได้ไหมในฮาแลนด์เนี่ย เร็วก็เร็ว ใหญ่ก็ใหญ่เนี่ย ขี้โกงว่ะ ตัวสำรองผมก็มีนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ใช้นะ ใช้เลยดีกว่า ผมมีตัวอะไรเนี่ย ดาเวเซอรี่อะไรเนี่ย ครับ เอามาเล่นนะครับ แต่ว่าเอาโคสิกออกก่อนนะครับ เพราะว่ามันเริ่มเหนื่อยแล้ว นี่ ตัวอะไรไม่รู้อะ เล่นไป เล่นไป วับ ถ้าสกิลเรา เติบ ฟ้าบ ฟ้าบ โอ้โห เล่น ถ้า โดนฉกไป1ที โมงเอาไปก่อน นี่เนี่ยส่งมา ด่วน มาที่อะไรเนี่ย เจเบอร์ อ๋อ เจเบอร์ อะไรไม่รู้อะ ตัวนี้ สตาร์สกิล โอ้โห ไม่ฟาวเลยนะ เล่นแรง เล่นแรง อย่าแรงกับตัวพี่ ตัวพี่บางๆ เอาให้ทัน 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 นี่อ่ะ เสียบตรงนี้ โดนไปแล้วนะครับผมก็ไม่เป็นไร ก็รู้อยู่แล้วว่าต้องโดนนะครับ ไม่หาเล่นก็ตัวอะไรสักอย่างนี่แหละ โดนแน่นอน นาทีละ90 แล้วก็หมดเวลา นะครับผม ก็ โอเคนะ สำหรับตัวที่ตัวฟรีนะครับ เอามาเล่นแบบ คั่นคลิปเวลาก่อนละกัน เพราะว่าไปดู YouTube ใน ช่องอื่นๆแล้วครับเขาลงไปหมดแล้วนะครับผมก็ไม่อยากจะลงซ้ำเนาะเรื่องของรีวิวตัวอื่นๆเงี้ยครับผมก็ไม่มีตัวรีวิวไงผมก็อยากจะเอาแบบ เอามาเล่นแบบ แก้ขัดไปก่อนนะครับในโหมดเล่นของเตโชเนี่ยเต อะไรนะ เลโชนะครับ Retro Star เนี่ยก็มาเล่นแบบ สบายๆไปก่อนนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ทีมที่ จัดเล่นๆนะครับผมก็แต่ว่ามันตรงตำแหน่งไงก็เลยจัดเล่นมีแต่ RB กับ LB ครับที่ไม่ตรงตำแหน่งหนึ่งตัวนะก็คือ LB ตัวเนี้ยไม่รู้จะเอาตัวไหนมาเล่นนะครับก็ไม่มีด้วย ตัววันนี้ก็ได้ฟรีอย่างที่บอกต้นคลิปไปก็คือได้ฟรีครับก็มาเล่นนะครับผมก็สำหรับวันนี้มีแค่นี้แหละครับผมเอามาเล่นเฉยๆนะ วันนี้ก็สวัสดีแค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวติดตามชมต่อไปครับผมอาจจะลงคลิป2วันครั้ง3วันครั้งนะเพราะว่าพอดีติดงานนะครับช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยลงคลิปเท่าไหร่นะครับผมก็สวัสดีครับ